สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้าๆนะคะ พาเข้ามาดูการเติบโตของอ้อยนะคะอันนี้เป็นอ้อยสีสำโรงหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมที่นี่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้คือแตกกอดีมากค่ะ คุณผู้ชมแตกกอดีมากนะคะ แล้วก็เติบโตตามวัยค่ะ เนื่องจากว่าอ้อยได้น้ำตลอดนะคะ แล้วนี่ก็เพิ่งให้ปุ๋ยขี้หนูไปครั้งหนึ่งนะคะ เพิ่งให้ปุ๋ยขี้หนูไปครั้งหนึ่งตอนนี้คือแตกกอเยอะมากนะคะ อันนี้คือต้นแม่แค่ต้นเดียวนะคะ คุณผู้ชมดูการแตกกอสิคะ ตอนนี้น่าจะได้เป็นสิบต้นแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีหน่อเล็กๆขึ้นมาอีกนะคะ นี่แหละค่ะ ถึงบอกคุณผู้ชมว่าไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ไม่ต้องใส่อ้อยเยอะ แต่ที่สำคัญคือต้องดูแลให้เขาเติบโตตามวัยค่ะ คุณผู้ชม คืออ้อยอะค่ะ ถ้าขาดน้ำขาดอาหารนะจ๊ะ มันก็จะไม่โตค่ะ มัน มันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นแหละค่ะ มันจะไม่แตกกอ มันจะนิ่ง มันจะไม่โต มันจะเป็นอ้อยล้างไปเลยค่ะ แต่ถ้ามันได้น้ำสม่ำเสมอ ได้อาหารสม่ำเสมอนะคะ คุณผู้ชม มันจะดูแลง่ายมากนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือนี่ทำให้ดูนะคะว่าอ้อยที่ได้รับการใส่ใจที่เราดูแลตลอดอะค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือต้นแม่สี่ต้นนะคะ คุณผู้ชมคิดดู เนี่ย รับรองว่าแน่นค่ะ ชัวร์ อันเนี้ยต้นแม่ต้นเดียว ต้นแม่ต้นเดียว แล้วก็ต้นที่มันเล็กๆ ตัวนี้นะคะ มีขึ้นมาแล้วสี่แล้วนะคะ เห็นไหมจ๊ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้วสี่หน่อนะคะนี่แตกกอดีค่ะ แตกกอดีทุกทุกหลุมเลยนะคะ อันนี้นี่ปลูกเป็นหลุมนะ นี่ปลูกเป็นหลุมนี่ทำเป็นแนวรั้วหน้าบ้านนะคะมันจะแน่นไปด้วยซ้ำนะคะแต่ก็ดีทุกหลุมค่ะทุกคน แต่ก็ดีทุกหลุมนะคะ ตอนนี้มันกำลังทยอยแตกกอขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีสำโรงหรือว่าสายน้ำผึ้งใต้นะคะ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งใต้นะคะ เนี่ย สายน้ำผึ้งใต้ นี่ปลูกปนกันไปมั่วเลยนะคะ อันนี้หลุมนี้เป็นสีสำโรงที่นี่เอามาเอามาซ่อมใหม่นะคะ อันนี้เพิ่งติดนะ ก็จะยังแตกกอช้าหน่อยนะคะ กับหลุมสุดท้ายนะคะ ที่นี่เอามาซ่อมนะคะ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งใต้นะคะ แต่ก็ดีไม่แพ้กันนะคะ สายน้ำผึ้งใต้แล้วก็สีสำโรงแต่ทุกคนดูว่าลักษณะใบ มันจะแตกต่างกันเลย อันสายน้ำผึ้งใต้นี่จะออกเป็นใบเขียวๆเรียวๆเล็กๆ แต่ถ้าเป็น สีสำโรงหนึ่งนะคะ ใบ ใบจะออกขาวกว่านะคะ นวลๆเขียวนวลๆแล้วก็ลักษณะใบจะใหญ่กว่านะคะ แต่ก็ดีมากค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ วัชพืชนะคะ คุณผู้ชม มีผลกับอ้อยนะคะ วัชพืชเนี่ยค่ะ ตัวดีเลยนะคะ อ้อยมันจะโตช้านะคะ เพราะว่าวัชพืชจะแย่งอาหาร อันนี้นี่ใส่ปุ๋ยขี้หนู ไปน่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งคะเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาใส่อีกนะคะ จะเร่งให้อ้อย จะเร่งให้อ้อยโตไวๆ แต่แค่นี้นี่ก็ว่ามันโตไวแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมจะมีแต่คลิปที่อาจจะเป็นการดูแลอ้อย การปลูกอ้อย การบำรุงอ้อยนะคะ เพราะว่าทางไร่ตอนนี้คืออ่าทำการรื้อแปลงอ้อยใหม่นะคะ ก็คือเราจะลงใหม่ทั้งหมดนะคะ มันก็เลยจะมีจะไม่ค่อยได้โชว์ผลงานในเรื่องของ อ่าการขายน้ำอ้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจะเร่งดูแลเราจะเร่งปลูกอ้อยอยู่นะคะ เพราะว่าอ้อยเราหมด <laughs> ไม่ได้ทำเยอะนะคะ มันถึงหมดนะคะ ไม่ใช่ว่า ทำเยอะแยะแล้วเราตัดเข้าโรงงานไม่ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ไปส่งข้าวนะคะ สวยไหมคะ แต่ก็ดีทุก ทุกหลุมอะค่ะ ทุกหลุมจริงๆ ก็ดีทุกหลุม ตอนแรกก็ว่า ปลูก เพื่อที่จะให้เป็นแนวรั้วเนาะ ก็เลยปลูกทีหน่อย แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะเนี่ย ขนาดหน่ออ้อยที่มันมีอายุเกินนะคะ มันยังแตกใบแตกหน่อแตกอะไรขึ้นมาสวยเลยอะค่ะ แรกคิดว่ามัน มันจะหยุดการเติบโตคิดว่ามันจะ ล้างไปเลย เพราะว่าต้นมันเล็ก แต่มันก็โต มันก็โตขึ้นมา เดี๋ยวรอดูว่ามันจะโตต่อไปได้หรือเปล่า ถ้ามัน ให้ลำที่เล็กเกินไปนี่ก็จะตัดต้นแม่ออก แล้วก็จะเอาลูกไว้นะคะ โอ้แต่ก็เยอะ แต่ก็เยอะจัดจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ สาเหตุที่ บอกว่าอย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันได้ลำสม่ำเสมอ มันก็ดีไปใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็น ลำที่เล็กเยอะๆ มันก็จะทำให้เราไม่ได้ขนาดลำอ้อยนะคะ มันก็จะส่งผลให้ ได้แต่จำนวนต้นแต่ไม่ได้จำนวนลำนะจ๊ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันอยู่ที่เราดูแลอยู่ที่วิธีการปลูกของเราด้วยนะคะ หลักๆคือปลูกเกิดแล้ว แล้วก็วิธีการดูแลนะคะ ที่ออกมาพูดเพราะว่า ทางไร่ก็มีปัญหาเหมือนกัน ที่ปลูกอยู่ไร่คือดูแลไม่ทั่วถึง มันก็จะทำให้อ้อยโตช้า โตช้ามากนะคะ คุณผู้ชมโตช้ามาก สามเดือนยังไม่เท่านี้เลยค่ะ ที่ไปถ่ายทำให้คุณผู้ชมดูค่ะ เพราะว่า เรา ไม่ได้ดูแลการให้น้ำไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็เพิ่งจะวางระบบน้ำหยด แล้วก็โชคดีหน่อยคือช่วงนี้มีฝนนะคะ ฝนตกลงมา สองสาม ครั้งแล้วก็คืออ้อยก็ยังไม่แห้งก็เลยยังไม่ได้ให้น้ำอีก การให้น้ำสม่ำเสมอนี่สำคัญนะคะสำคัญมากนะคะ นะคะเช้าๆก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ มาถ่ายทำคลิปมาแชร์ประสบการณ์มา เล่าสู่กันฟังเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามนะคะ ช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมิค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ